สวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยวเช้านี้ค่ะ พาเพื่อนๆนะคะมาดูต้นสาเกนะคะ ที่เราปลูกกันไว้นะคะ นี่ค่ะทุกคนตอนนี้สาเกของนกนะ ติดลูกแล้วเห็นไหมด้านบน ติดลูกประมาณสามลูกหรือสี่ลูกนะคะ ที่นกเห็นนะคะนี่ ลูกก็เริ่มใหญ่แล้วค่ะ เป็นสาเกข้าวเหนียวนะคะ ต้นนี้ นี่ค่ะ ต้นเริ่มใหญ่นะคะ ค่อนข้างเริ่มใหญ่โตมากนะคะ นี่ ปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ ต้นนี้นะคะ ซื้อกิ่ง ซื้อกิ่งตอนที่ตลาดต้นไม้นะคะ มาปลูกนะคะ ในราคากิ่งละประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ เขาบอกว่าเป็นสาเกข้าวเหนียวนะคะ ก็เลยซื้อกิ่งมาปลูก อายุนะคะประมาณสามปีนะคะ อายุสามปีต้นนี้นะคะ สามปีกว่าๆประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าก็เริ่มเอามาปลูกตั้งแต่ปลูกบ้านเสร็จใหม่ๆนะคะ ก็เริ่มหาต้นไม้มาปลูกเนาะ นี่ค่ะ ก็เอ่อนึกชอบปลูกสาเก เพราะว่าชอบกินสาเกเชื่อมด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มันให้ร่มเงาได้ดีมากนะคะ เพราะใบเขาใหญ่เนาะนี่นะคะ ก็ต้นตอนนี้เริ่มแผ่ใหญ่มาก งามมากเลยนะคะ อายุสามปีค่ะ สาเกต้นนี้นะคะ นี่ ดูโคนใหญ่มากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ จับลูกแล้ว จับลูกรอบนี้เป็นรอบที่สองแล้วนะคะ ตั้งแต่ปลูกมานะคะ เพิ่งจะเพิ่งจะจับรอบนี้เป็นรอบที่สอง รอบแรกก็จับไปสองลูก แต่ว่าไม่ได้กินนะคะ เพราะว่ามันเหมือนมันเน่าอ่ะทุกคน อยู่ดีๆลูกเขาก็เน่าไปนกก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเนาะ เน่าแล้วก็เหลืองหล่นก็เดี๋ยวรอบนี้นะคะ มีอยู่ประมาณสี่ลูก ไม่รู้ว่าเราจะได้กินหรือเปล่า ด้านในนั่นแหละค่ะ เห็นไหมคะ อยู่ด้านในอีกเนี่ย ซ่อนๆอยู่ตรงนู้นน่ะ เห็นไหมทุกคน อีกลูกหนึ่งนะคะ นี่ก็ค่ะทุกคน สวยมาก นกชอบนะ ต้นสาเกปลูกอะ่ะ เพราะว่านกว่ามันร่มเงาดีอีกหน่อย เดี๋ยวถ้าต้นใหญ่อะ่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาสามารถเอาเอ่อเก้าอี้หรือว่าโต๊ะนั่งนะคะ มาวางไว้ตรงนี้ได้หรือว่าเอ่อทำเป็นนั่งพักใต้ต้นเขาได้เนาะทุกคนนี่ค่ะ ต้นใหญ่มาก สาเกพันธุ์ข้าวเหนียวค่ะ แล้วก็มีลูกแล้ว นี่ลูกก็เริ่มใหญ่แล้วทุกคน โอเคค่ะ ก็พาเพื่อนๆนะคะมา ถ้าเพื่อนๆลองย้อนกลับไปดูนะ นกมีคลิปเก่าๆนะคะ ตอนเอ่อพาดูสาเกเนาะต้นเนี้ย ดูความแตกต่างการเจริญเติบโตนะคะ จะเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากค่ะทุกคน และที่สำคัญนะคะ ดิน ดินตรงนี้หน้าบ้านนกนี่ เป็นดินดานนะคะ เป็นดินถม เป็นดินถมด้านล่างเป็นแกบนะคะ จริงๆอ่ะเขา พื้นที่ดินเขาเป็นท้องร่องแบบแบบที่นก แบบแบบนู้นนะคะเป็นเป็นคลองนะคะเป็นท้องร่องแล้ว พอนกจะปลูกบ้านนะคะ นกก็ ใช้วิธีการนะคะเอาแกลบมาถมเพราะว่ามันจะได้ประหยัด ประหยัดเงินนะคะเพราะแกลบมันจะถูกกว่าดินนะคะแต่ว่ามันเป็นความคิดที่ผิดมากค่ะทุกคนเพราะว่า เอ่อการเอาแกลบลงด้านล่างเนี่ย เวลานกปลูกต้นไม้นะคะปลูกต้นไม้ใหญ่อย่างเช่นมะม่วง อะไรแบบนี้เนี่ยทุกคนเนี่ย มะม่วงแบบนี้นะคะต้นไม้นกนะคะเอ็นทุกต้นนะคะทุกคน อ่ะให้เพื่อนๆดู ดูลักษณะต้นเขานะคะนี่ค่ะ เห็นไหม เอ็นทุกต้นนะคะนี่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวดูต้นหนึ่ง นี่ดูต้นนี้มะม่วงต้นนี้มะม่วงแรดนะคะ เห็นไหม นี่ค่ะเอ็นทุกต้นนะคะส่วนมากจะเอ็นนะคะเพราะว่า เขาไม่มีดินนะคะยึดด้านล่างนะคะเพราะด้านล่างเป็นแกบ เนี่ยค่ะ ต้นต้นไม้ที่นกปลูกอ่ะเอ็นทุกต้นเลยทุกคนแล้วที่สำคัญนะคะ ต้นต้นไม้ผลไม้ที่ปลูกนะคะ ตรงที่เป็นบริเวณดินแกบนะคะไม่ไม่ติดลูกค่ะไม่ค่อยติดลูก นะคะ ไม่ค่อยติดลูกเลยติดลูกก็น้อยแล้วติดลูกออกมานะคะก็รสชาติไม่ค่อยอร่อยนะคะทุกคนนี่ เป็นความคิดที่ผิดมากนะคะที่ใช้ ดินแกบเพราะว่า นกว่า เอาดินธรรมดามามาถมดีกว่านะถ้าทุกคน มีงบประมาณเนาะ เนี่ยค่ะ โอเคค่ะทุกคนนะเดี๋ยวยังไงก็ พาเพื่อนๆนะคะมาเที่ยวชมบ้านอีกเนาะ นี่ค่ะ